สวัสดีค่ะ เริ่มแล้วเริ่มแล้วครบสองเดือนแล้วจ้า แม่ค้าปรากฏตัวแล้ว <laughs> ครั้งแรกครั้งแรกที่เริ่มเอาของไปส่งลูกค้านะคะ ก็จะมีนิดๆหน่อยๆเนาะพี่ชื่นก็มีจะมีมะเขือพวงตอนนี้ทำมะเขือด้วย แล้วก็มีมะพร้าวเหมือนเดิมแม่ค้ามะพร้าวค่ะนี่ไอ้ที่แปลกไปกับเก่าคือนี่ <laughs> ถ่านพี่ชื่นขายได้แล้วจ้า ก็จะมีคนสั่งประจำเนาะถ่าน เนี่ยวันนี้ถ้าพี่ชื่นขายได้ก็จะขายได้ประมาณเท่าไหร่ เจ็ดร้อยถ้าขายได้หมดแต่ว่า มะพร้าวนี่ เขาเหมาหมดแล้วล่ะ <laughs> มะพร้าวก็เหลือแต่มะมะเขือพวงก็ขายได้กิโลหนึ่งละ กิโลหนึ่งก็เจ็ดสิบบาท ก็ ดีใจมากวันนี้ได้ขายของละ ขายด้วยส่งด้วยจ้าอ้าวอวยพรหน่อยเด้ให้พี่ชื่นขายดีๆนะจ๊ะ ค่ะขอบคุณค่ะแล้วพบกันเนาะ หายแล้วแข็งแรงแล้วหายแล้วแต่แต่ก็แข็งแรงขึ้นแต่ว่ามือก็ยังทำอะไรไม่ได้งานหนักเราก็ไม่ต้องทำอะไร ค่ะขอบคุณค่ะหวัด โทษนะคะ สวัสดีค่ะ